เฮ้ย <laughs> ไม่อยากขึ้นเลยเนวาน่าเนี่ย ถอนหายใจหนึ่งทีนะ นี่บ้าเอ้ย ทำอะไรได้อะดูหน่อยมีเพียงผู้รอดชีวิตจากเนวาน่าอบิสเท่านั้นที่สามารถใช้เหรียญตราได้ชั่วคราวนะก้องกังวานไปด้วยเสียงเพลงแห่งชัยชนะจากการต่อสู้นะฮะอยู่ด้วยกันนะ1อาทิตย์นะเยี่ยมไปเลยนะเพิ่มระยะการเก็บไอเทม1เมตร นี่ความสามารถเหมือนไพมอนเลยเอามาทำไม สร้างความเสียหายกายภาพและความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้น 2.5 เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ขี้โกงอันนี้ขี้โกง 2.5 นี่เวอร์มากเพราะว่า ไอตราเข็มกัดเนี่ยอันเยอะสุดนะเจ้าที่ผมมีอ่ะก็จะเป็นอันนี้ที่เป็นไฟกับน้ำแข็งอย่างละ3เนาะแล้วที่เหลือผมใช้เป็น 2% ตลอดเลยก็จะเป็นอันเนี้ยฉลองปีใหม่ของปี 2022นะอันนี้ได้ไฟฟ้า 2% ส่วนกายภาพ ผมอันไหนนะกายภาพไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ อันนี้มั้งนะอันนี้ เนี่ยของสิ้นสุดไฮนะฮงไกได้กายภาพ 2% ผมเอาจากอันนี้เนาะ สรุปคือก็ดีนะดีเลยอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดจะใช้ไฟกับน้ำแข็งผมก็กลับไปใช้อันเดิมที่เป็น 3% เนาะแต่ถ้าเกิดผมอยากได้เป็นไฟฟ้ากับกายภาพนี่ผมก็มาใส่ตาอย่างนี้นะ 2.5% นะว้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ดีนะแต่ ผมน่าจะอยู่แค่วีคเดียวแล้วผมก็น่าจะกลับบ้านเก่าอ่ะดูแล้วอ่ะผมไม่น่าสู้ได้ ฉันจะเอาอะไรไปสู้ ถามจริง นะ คุณดูนี่กันละกัน F เอลลี่4ดาวคุณแล้วผมนี่เรียกว่า ยังไม่มีเลยดีกว่านะโอ้ตายตายตายนี่ก็มีนะไรเดนเมย์2ดาวอันนี้ไม่มีอะไรนี่ โอ้ นี่มันซิมพี่เมย์นี่หว่าคนนี้นะแล้วมาส่องอะไรเดี๋ยว <laughs> สับประจำวันนะของไก่ประจำวันนะคน โอ้โหคนนี้ซิมเทลิเหรอเฮ้ยตานี้ขยันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยสุดยอดเลย เฮ้ยไอตานี้หน้าตามีคนของคอสมาป่ะ เนี่ยผมก็ชอบมาส่องชอบมาส่องอะไรมาส่องเนี่ยสวัสดิ์สะสมนะ เห็นแล้วเหนื่อย <laughs> โปรไฟล์โปรนี่โปรแน่นแน่ลองดูละ อันนี้ธรรมดานี่ธรรมดา โอ้โหคอร์สใหม่ โอ้โห มันต้องธรรมดานะตัว SP อะนะแต่ โอ้อันนี้ธรรมดานี่ธรรมดานี่ไม่มีอะไร อันนี้ใครๆก็เข้าถึงได้นะ โอ้แต่ โอ้เขามีโรซาเลียคอร์สนี้อ่ะคน นะ โอ้โห ร้องได้คำเดียวโอ้โห <laughs> คนนี้ผมนี่ว่างๆจะมาส่องว่าคุณจะสู้วีคต่อไปเดี๋ยวฉันจะต้องเจอกับอะไรอ่ะใช่ไหมประจำ มีโปรนะส่องหน่อยสิ มีบนกับล่างเนาะกลางยังไม่มีกลางใช้เทสลาแบนเทสลาแบนนี่ดีนะไม่ได้อยู่สนามจะสร้างความเสียไฟฟ้าแรงขึ้น 15% นะฮะ โอ้อันนี้ดีอันนี้ดีถือว่าเป็นของสามัญหนึ่งอันที่ใส่ช่องกลางดีเยี่ยมนะ เนี่ยผมชอบมาสองเนี่ย เคลียร์หน้าเคลียร์หน้าเคลียร์หน้าขอส่องหน่อยนะครับนะต้องเลยโอเคขอบคุณโอ้โห โอ้เอเชอร์โอ้เอเชอร์ผู้สุดทอดเพลิง 3S โอ้ อาวุธไม่ต้องคุยกันแล้ว ดูคนนี้นะ เฮ้ยโบรคอสอีวาเกเลียนนะโอ้โห มันต้องอย่างนั้นแหละใช่ไหมเนี่ยตัวอันตรายผมว่าอยู่นี่แหละเนี่ย ฉันจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยดูของเขาแล้วดูของตัวเองโอ้โห ตายแล้ว ฉันสู้กับสุลต่านใช่ไหมนี่ โอ้ตาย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 ช่วงบนนะไม่มีอะไรนะผมขอถอนหายใจก่อนนะฮะคือเอาจริงนะผมจะผ่านห้อง3โตจนผมยังไม่รู้เลยนะคนนี้ 2S นะ คนนี้ 2S พีเม 2S โบลโลกอนาคตอีก 2S นะโบโตนะซิลเวอร์วิงโอ้โห ตาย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  ฉันจะเอาอะไรไปสู้นะ มันไม่มีมันจะเต็มของจะเต็มทุกคนอย่างนี้ไม่ได้นะคนนะ คนนี้ โรโต 2S นะ พวกคุณจะของแน่นทุกคนไม่ได้นะ สุ่มร่างกายแต่คนเอ้านี่คนโปรไฟล์ฟูกะเหมือนเรานี่ แบบลูกรักมันต้องส่องนะ โอ้โหเอลี่ 2S โอ้โหดูพารานัสเอ้ยดูอะไรนะผมลืมพาราทินัสนะโอ้โห 2S โอ้โหตายแล้วตัวฉันยังไม่มีเลย สบายใจละสบายใจก็ผีดิเนี่ยไอ้ quest เนี่ยผ่านไอ้10,500ไอ้5,000แต้มเราได้100เพชรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าจะผ่านไหมเนี่ย โอ้โหเรดโลตัสผมก็แบบบางรอบผมก็เลี้ยงหลายเที่ยวตายแล้วฉันจะเอาอะไรไปสู้ นะ กุมขมับแป๊บ <laughs>